ถ้าพูดเรื่องเรื่องการเป็นมาของการต่อเรือที่นี้เนาะ ก็ มันคิดเป็นร้อยปีอะนะไล่ไล่อายุคนเลย ครับเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนที่นี่ ก็ เขาจะเรียกเรือหัวโทงครับ
ครับ
คือ ประมงพื้นบ้านแถวเอ่อโซนภาคใต้นี่ทั้งหมดจะใช้เรือนี้เป็นเรือหัวโทงกวางอันดามันนั่นเนาะ
ครับ
มันเป็นเรือหางยาวนะครับเครื่องจะอยู่ตั้งท้ายเครื่องจะตั้งบน แล้วก็ มันจะใช้ได้ดีกับพื้นที่ของอันดามันพื้นที่ที่ว่ามีคลื่นมาก ก็คือเรือวัวเรือหัวโทงที่ใช้นี่ก็คือทางลำนะครับตรงพิถีพิถัน เพราะว่าเรือ โดยภาพรวมแล้วก็คือมันจะชูดินทางลำเลย คือจะต้องพิถีพิถันทางลำ
ครับ
ก็มีหลายจังหวัดนะครับก็เริ่มจากโซนภาคใต้นู้นก็เริ่มจากสตูลขึ้นมา สตูลตรัง ภูเก็ตกระบี่แล้วก็ พังงา ระนองมีบ้างแต่ไม่ไม่มากระนองครับ
ครับ
หลายจังหวัด คือพูดเหมือนจะพูดได้ว่าอันดามันนี้ทั้งหมดจะใช้เรือแต่เขาจะรู้จักเรือที่นี่
ครับ
ผมก็ สิบกว่าปีครับทำ
ครับ
แต่ว่าก็สืบทอดมาจากพ่อเนาะ พ่อก็แกทำมาประมาณสามสิบปี
อืม
ตอนนี้แกไม่อยู่เลยพอรุ่นปู่ก็ทำมาก่อนแหละรุ่นปู่มารุ่นป้าถึงมีมารุ่นผมก็สามอายุคนเลย
เลยเหรอ อ๋อ ครับ อืม
คือไอ้เรือหัวโทงนี่จะไม่มีเพลน นะครับคือต้องใช้ สมอง เพื่อที่จะศึกษาหานชิ้นนี้เอาเอง
จำจำวิธีจำใช่ไหมครับ
ครับใช้วิธีจำหาประสบการณ์
ครับ
มันมีขนาดเล็กสุดก็คือสิบเอ็ดกง สิบเอ็ดกงก็เรือตกประมาณสามเมตรกว่าๆครับ จนไปถึงเรือ สิบสี่สิบห้าเมตรลำที่ทำอยู่นี่ก็คือยี่สิบเอ็ดกง
อ่า
ครับ
ครับ
ค่าแรงก็ตกอยู่ประมาณสองหมื่นห้า
การเลย อืม
ก็ย่างชาแล้วก็ไม่น่าเกินสิบวันที่ทำอยู่
อ่า ไม้ส่วนมากใช้ไม้เลย
ก็จะเป็นไม้ ทั่ง
ครับ
ไม้โยมแล้วก็ไม้กระถินไม้เทียม
อ่า ครับ
ส่วนมากจะทำไม้ประเภทนั้น
อืม ครับ เดือนหนึ่งทำกี่ลำได้หรือว่าปีหนึ่ง
เดือนประมาณสามลำ
ก็เดือน อืม
เออเดือน
ครับ
สามลำ
สามลำ
ก็ตกประมาณสามลำ ปีนึงก็มาประมาณอ่า สามสี่สิบลำก็ทำมาสิบกว่าปี
อืม
จากตัวนี้ก่อน
ครับ
เริ่มก็จากเชื่อม
เนี่ยเลยลำนี้
จากเชื่อมแล้วก็เริ่มขึ้นดานนะครับ
ครับ ครับเช่นนี่คือ
เชื่อมคือกระกระดูกงู
วัด
ดูงู
ครับกระดูกงู
อ๋อ อ๋อเป็นนี่กระดูกงูนะ
เริ่มเริ่มจากขึ้นดานมันเรือหัวโตงนี่ก็จะขึ้นดานก่อน
ครับ
ขึ้นดานเสร็จก็เป็นรูปนูก็เริ่มใส่กงเลย
ใส่กงไป
อ่า นี่ก็ขึ้นดานเสร็จก็แต่งรูป นะครับพอแต่งรูปเสร็จก็ใส่กง
นี่ที่เรียกว่ากงคือตัวกงกงนี่ใช่ไหม
ครับตัวกงกงนี่คือกง นี่ครับจะเป็นไม้ไม้เทียมไม้ย่อม ใส่วัวใส่ตา พอพอเริ่มใส่กงนี้เสร็จก็ ข้างในเสร็จหมดก็ถอดของที่แต่งรูปออกนี่ แล้วก็ ทำข้างบนข้างข้างหลังก็เรียบร้อย
ครับขั้นตอนสุดท้ายนี่คือยานะ
อย่ามัน
อ่า
อ่าครับ
ส่วนในที่ว่ายาวที่สุดกับของการทำเรือ
อืม ถ้า เทียบว่าคุณมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออยากอยากถูก ถูกขั้นตอนเลย
อืม
มันไม่มีขั้นตอนในที่หายเพราะว่ามัน ถ้าคุณที่สนใจแล้วก็อย่างน้อยแล้วก็สามปีถึงจะทำเป็น
อืมมันจ่ายความประณีตสูงใช่ไหมครับ
ครับ ต้องใช้ความประณีตมันไม่มีแผน ไม่มีแบบ
อืม
นะครับ
เอ่อสมัยนี้กับสมัยก่อนเรือขนาดเรือนี่ก็สร้างทำใหญ่ขึ้นมากมายครับเรือ
อ่า
ขนาดมันเพิ่มขึ้นมากความใหญ่
อืมใหญ่กว่าหมาครับ
ครับ
เมื่อก่อนเรือยี่สิบเอ็ดกงนี้ก็ความกว้างของปากก็ประมาณ อ่าอยู่ที่เมตร เมตรหก ครับ แต่ตอนนี้ช่วงเมตรกว่าเลย
อืม
ครับความกว้างแต่เรือก็ยาวกว่าเดิมนิดนึง
ครับ
ว่างคงจะห่างกว่า
ใส่ความต้องการถึงกองคนจ่ายเรือถึงเป็นปัญหาครับตอนนี้ มันมันจะสืบเนื่องจากอะไรครับ
คือ ตอนนี้ เจ้าประมงส่วนมากจะใช้อุปกรณ์ในการออกจับปลานะเขาใช้จำนวนมาก
ครับ
เครื่องก็มันใหญ่กว่าเดิม
คือ เอ่อใช้เครื่องใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ห้า
อืม
ทำห้านนั้นก็คือจากจ่ายกว้างออกไปนอก
ครับ
อ่า คือจะออกไกลกว่าเดิม
ครับ
แต่ว่าอ่านอ่านริมกว้างก็ทำได้อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ถึงมามีเรือลำนึงก็คือทำทางนอกทางในได้
เหมือนรถอเนกประสงค์ปานนั้นเลยเนาะ
ครับอันนี้ประสงค์ครับ
ตกกองได้โดยสารได้ แต่ว่าเรือใหญ่ขึ้นนี่จับปลาได้มากขึ้นมากครับว่างนี้เทียบกันแล้ว
ก็ มันมากกว่าครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะกว่า
ถูกถูกได้มากว่านะ
<laughs> ครับนะจากอวนเดี๋ยวว่าธรรมดาทำอยู่สองสามร้อยว่า ก็ตอนนี้ก็มาเป็นพันว่าพันกว่าว่านะครับ
ครับ
อวนมันจะยาวกว่าเดิมซึ่งการจับปลาจะได้ดีกว่าเดิม
แล้วถึงปลายังมีให้จับอยู่มากเท่าเดิมไหมครับ
ก็ พูดถึงได้ดีกว่านัว
ครับ
เมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนมันอยู่เฉพาะริมใจคว้าง
ครับ
อย่างเดียวถึงตอนนี้ออกข้างนอกด้วยข้างริมด้วยก็คือมันได้ดีกว่า
อ่าโอ้นองนะอืม ครับ
ถึงราคาปลาก็ราคา มันดีกว่าเมื่อก่อน
ซึ่งเลขก็ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ
ครับสมบูรณ์เหมือนเดิม
คนที่อยากทำเรือนี่ต้องปัดปือมั่งครับต้องต้องต้องมีองค์ประกอบอะไรมั่งใน
คือ ต้องต้องรักในงานนี้นะครับแล้วก็ ต้องใจเย็นใช้เวลาในการศึกษา เพราะว่างานนี้มันมันไม่เป็นหายหาย อ่า สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ต้องใช้เวลานาน ว่างที่ทำได้เพราะว่ามัน มันมันเพื่อ อ่า มันเป็นของที่ว่าต้องใช้ ผลสวรรค์ส่วนตัวเหมือนกัน ครับกับอาชีพนี้ ครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใจรักอย่างเดียวที่ทำได้แล้วต้องมีพรสวรรค์กัน
ครับ
เขาน่ะแกแกล้งคือเขาว่าตัวพี่หลานคือถึงมาเล่คือถึงเขาหยุดแกล้ง
วัสดุที่ใช้หรือก็เอ่อวิธีการที่เราต่อเนี่ย มันดีว่ามันปกเรือไฟเบอร์ได้มันปัดเปิดมาครับการใช้ไม้
อืม คือ ไม้นี่ก็คือ เอ่อ ในการออกไปจับปลาเนาะที่ชาวประมงพูดกันคือเขาเปรียบเทียบกันระหว่างเรือไม้กับเรือไฟเบอร์ คือเรือไฟเบอร์มันจะไม่ค่อยขึ้นคลื่น ครับแต่เรือไม้นี่มันจะขึ้นคลื่นดีเล่นคลื่นดี ซึ่ง อ่าการออกไปทำประมง อ่าข้างนอกนั้น มันจะพบคลื่นอยู่บ่อย ซึ่งเรือไม้นี่ก็คือ มันจะทำงานได้ดีกว่า และการดูแลรักษานั้นก็คือ อายุการใช้งานอย่างน้อยถ้าคนที่สนใจก็ ลำหนึ่งเป็นยี่สิบสามสิบปีใช้ได้
เหมือนกับบ้านหลังนึงอะนะเนาะ
ครับ นั่นแหละมันอยู่ที่คนดูแล
ครับ สรุปก็คือวัสดุธรรมชาติ
ครับ
ดีว่าพวกวัสดุสังเคราะห์พวกเอ่อปานนั้น
อ่าครับดีกว่าแต่เหมือนเรือไฟเบอร์ที่ว่าเคยพบพบมาเนาะ อ่าถ้าว่าเกิดอับปางในเล ก็คือจะกู้ไม่ได้เพราะว่ามันมีน้ำหนักน้ำหนักมันจะเยอะเหมือน อ่าถ้าพอจมลงแล้วเราจะผึงเรือไม่ได้เลยเรือจะจมไปด้วยแต่ถ้าเรือเป็นเรือไม้แบบนี้ พอเครื่องล้นจากเรือ ก็คือชาวประมงจะมาอ่าเกาะเรือนี้เพื่อ ช่วยเหลือตัวเองได้ จะส่วนมากจะชาวประมงจะไม่ค่อยเสียชีวิตจากเรือไม้ แต่ถ้าเป็นเรือไฟเบอร์ถ้าว่ายน้ำไม่ไม่แข็งแรงก็คือเรียบร้อย
เราเรียกกันตั้งดี ที่กังวลนี่คือ ตอนนี้โรงไฟฟ้าจะมานี่กังวลไหมกับอาชีพคนทำเรือนี่
ก็ มัน มีส่วนมากตรงนี้เพราะว่าถ้าเจ้าประมง
ครับ
ออกจับปลาไม่ได้เขาก็ไม่รู้เอาเรือไปทำอะไร ครับ อนาคตก็ต้องเข้าพิพิธภัณฑ์
คือแล้วว่าเหมือนครอบครัวของหมังนี่ก็คืออยู่ได้กับการทำเรือนี่แหละเนาะ
<laughs> ครับ
อืม
คือที่ว่าทำกันมาก็คือนี่ว่าตั้งรุ่นโปมารุ่นปออะไรก็นี้มารุ่น ก็คือ อยาก ให้รัฐบาล เล็งเห็นถึงผลกระทบของชาวบ้านนะคิดครับ เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คืออาชีพหลักก็คือการประมง ซึ่งโรงไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นนี่ก็คือเขามีการค้นไทยมาทางทางเรือ นะครับมาทางเรือ ซึ่งเขตที่ว่า จะคนไทย อ่าท่านยินนี่ก็คือที่ทำมาหากินของชาวประมง คือแนวที่เดินเรือทั้งหมดนั่นคือที่ชาวบ้านทำมาหากินทั้งปี คือมีความกังวลว่า ถ้าเกิดเรือเข้ามาแล้วผลกระทบต่อชาวประมงตรงนี้ มันชาวประมงที่นี้มันรับไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ น่าจะหาทางออกอื่นที่ดีกว่านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการผลกระทบกับชาวบ้าน